สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative ไกลครั้งวันนี้คือสกู๊ป Predator กับเรื่องราวต่างๆในจักรวาลของยวดจากันนะครับ ในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับบัญญัติ 13 ประการที่เหล่านักล่าต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ ยวจา Honor Code เนี่ยหรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยคือยวจา Honor Code นี่ผมตั้งเล่นเลยคือบัญญัติ 13 ประการนะครับก็เป็นกฎที่ตัวยวจาเนี่ยวัฒนธรรมของมันเนี่ยตั้งขึ้นมานะครับซึ่งส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับการล่าของมันนะครับไม่ใช่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะล่าเหยื่อไปทั่วโดยที่ไม่มีกฎนะครับ ซึ่งถึงแม้ในหนังเนี่ยมันจะเป็นตัวร้ายแต่มันก็มีจรรยาบรรณและกฎที่เข้มงวดมากนะครับ และก็มีบทลงโทษรุนแรงหากมีการละเมิดกฎนั้นๆ ต่อให้ Predator นั้นเนี่ยจะเต็มใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับแต่ว่ามีกฎรุนแรงมากนะครับ และเมื่อนักล่าตัวนั้นเนี่ยเกิดทำการละเมิดกฎขึ้นมาเนี่ย นักล่าตัวนั้นก็ต้องมีเกียรติพอที่จะรับบทลงโทษไม่ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือแม้แต่การเนรเทศนะครับ แต่แน่นอนพวกที่ละเมิดกฎและ ก็ยังแข็งข้อไม่ยอมรับบทลงโทษเนี่ยก็จะกลายเป็น Bad Blood นะครับ และถูกขับออกจากสังคมโดยสิ้นเชิงนอกจากถูกขับจากสังคมเนี่ย Bad Blood ก็จะกลายเป็นเหมือนให้ Predator ตื่นเนี่ยออกตามล่าทีไง Bad Blood จะกลายเป็นเหยื่อทันทีนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับ Bad Blood บางตัวแหละ Bad Blood บางตัวอาจจะโคตรเก่งก็มีนะครับ แต่ก็ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าจาที่ละเมิดกฎเนี่ยจะสามารถกลับคืนสู่สังคมได้มันก็มีบ้างนะครับแต่โอกาสนั้นหาได้ยากมากนะครับ อย่างตัว Scarface ในเกมเนี่ย ตัวนี้ก็ละเมิดกฎร้ายแรงจนมันโดนลดขั้นนะครับโดยตัว Elder ก็ยังใจดีพอที่ยังไม่มอบความตายให้กับตัว Scarface แต่ก็ในเทส Scarface เนี่ย ให้เป็นดาวตัวหนึ่งแล้วเอาตัวรอดด้วยตัวคนเดียวนะครับถ้ารอดมาได้ ก็จะการจุรับได้กลับมาอีกครั้งนั่นเอง อันนี้คือตัวกฎโดยรวมคร่าวๆเรามาดูกันว่าบัญญัติ 13 ประการนี้มีอะไรบ้างซึ่งพวกนี้เนี่ยไม่ได้กฎจะเป็นทางการนะครับ ดังนั้นอาจจะมีจุดที่ผิดพลาดบ้างก็ได้อันนี้ข้อมูลเนี่ยหามาจากเว็บ ABP Wiki นะครับ บัญญัติข้อที่ 1 ผู้ที่ฝ่าฝืนก็จะกลายเป็น Bad Blood และถูกขับมาจากสังคมอย่างที่บอกไปนะครับ และเมื่อ Bad Blood เนี่ยถูกโยจากลุ่มอื่นเจอเนี่ย ก็จะถูกสังหารทันทีนะครับโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งนั้น 2. กฎในการล่าเหยื่อนะครับถึงแม้จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดูป่าเถื่อนชอบการล่าเนี่ยพวกที่มียศต่ำกว่า Blooded เนี่ยจะไม่สามารถออกล่าได้เลยนะครับตั้งแต่ Unblooded ยัง Blood เนี่ยห้ามล่าเป็นอันขาดนะครับ แต่แล้วก็ตามมันก็มีพวก Unblood บางตัวเนี่ยอยากจะละเมิดกฎนี้นะครับ 3. เหยื่อที่คู่ควรกับการล่า เราจะเห็นว่า Predator ในหนังเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะล่าทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับในการล่าผู้ล่าต้องแน่ใจว่าเหยื่อของมันเนี่ยต้องอยู่ในกฎของมันในเกมของมันนะครับ โดยคุณสมบัติของเหยื่อที่มันต้องล่ามีดังนี้สามารถป้องกันตัวและสามารถฆ่าผู้ล่าได้ด้วยตัวเองตามวัยของเหยื่อนั้น ดังนั้นการฆ่าเด็กหรือผู้สูงอายุถือว่าเป็นการเสียเกียรติอย่างมากของนักล่า Predator และต่อให้เหยื่อมีทางสู้ การตายของเหยื่อตัวนั้นต้องไม่เกี่ยวโยงกับชีวิตอื่นอย่างเช่นหญิงสาวท้องใน Predator ภาค 2 ถึงแม้ตัวตำรวจผู้หญิงเนี่ยจะมีปืน แต่ถ้า Predator รู้ว่าถ้าเธอตายเด็กในท้องจะตายด้วยมันก็จะไม่ฆ่า แล้วก็ไม่ล่าเหยื่อที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับแต่ยกเว้นว่าไอเหยื่อที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันดันโจมตี Predator นะครับไอ้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนั้นคือ Predator สามารถป้องกันตัวเองได้ เรียกว่าจุดนี้ที่เราเห็นบ่อยๆในหนังนะครับว่าถึงแม้มันจะดูโหดเหี้ยมยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้ฆ่าคนไปทั่วนะครับ 4. นอกจากการฆ่าเหยื่อที่มีทางสู้รูปแบบการล่าก็มีความสำคัญนะครับ ยิ่งล่าเหยื่อโดยใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดเนี่ย ก็ยิ่งมีเกียรติมากเท่านั้นนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยหากนักล่าเห็นว่าเหยื่อตัวเนี้ยเอ้ย ดูคู่ควรเนี่ยมันก็จะไม่ใช้ปืนสู้แล้วมันก็จะเลือกต่อสู้ซึ่งหน้านะครับซึ่งนี่ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของตัวนักล่าเองด้วยนะครับ 5. เมื่อการล่าล้มเหลว หากนักล่าล้มเหลวในภารกิจของมันเนี่ย มันก็ควรจะฮาราคิรีฆ่าตัวตายไปเลยนะครับเพื่อรักษาเกียรติของเขาไว้ดีกว่าอยู่อย่างอับอาย แต่แล้วก็ตามมันก็มี Predator บางตัวแหละที่เขาก็ไม่ได้อยากจะตายเนาะเขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ความขี้ขลาดนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้แหกกฎอะไรแต่ถ้าเกิดมันแพ้ขึ้นมาแล้วดันรอดชีวิตกลับมาได้เนี่ยเมื่อมันเลือกที่จะไม่ตายเนี่ยมันก็ต้องอยู่อย่างอัปยศนะครับ 6. ห้ามตีเนียนไปล่าเหยื่อของนักล่าตัวอื่น อย่างเช่นในการล่าบางครั้งเนี่ยที่จะมี Predator ออกล่าสัก 3-4 ตัวเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเจอเหตุการณ์ที่Predator กำลังต่อสู้กับ Xenomorph และต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บทั้งคู่แล้วจู่ก็มี Predator ตัวหนึ่งตีเนียนเลยไปฆ่า Xenomorph ที่กำลังอ่อนแอ และไปอ้างสิทธิ์ว่าเอ้ยนี่คือเหยื่อที่มันฆ่าเพื่อจะเลื่อนยศอะไรแบบนั้นนะครับ แถมยังล่าทิ้งยศจาที่บาดเจ็บด้วยนั่นถือว่าเป็นอาชญากรรมที่รุนแรงมากและมีโทษถึงตายนะครับห้ามตีเนียนไปล่าเหยื่อของนักล่าตื่นเด็ดขาดนะครับ 7. การฆาตกรรมโยจาตื่นนั้นก็ถือว่ามีโทษอย่างร้ายแรงมากซึ่งเป็นการฆ่าโดยเจตนานะครับ ซึ่งนี่ไม่นับถึงการป้องกันตัวแล้วการดวลกันด้วยความตายอันเนี้ยยอมรับได้ฆ่ากันตายได้ไม่มีปัญหาแต่อาชญากรรมในการฆาตกรรมเนี่ยถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่สุดนะครับ และโทษก็ตามสไตล์มันถึงตายนะครับ 8. ห้ามทำลายผู้บริสุทธิ์ อันนี้ก็ไม่ต้องสาธยายอะไรมากเนาะห้ามไปทำร้ายคนไม่มีทางสู้นะครับ 9. การล่าสัตว์เพื่อเป็นอาหาร นอกจากการล่าเพื่อเอา trophy รางวัลเนี่ยมันก็มีล่าเหยื่อด้วยซึ่ง ในการล่าเนี่ย นักล่าพวกนี้เนี่ยจะต้องล่าสัตว์ที่อ่อนแอเท่านั้นไม่ล่าสัตว์ที่มีสติปัญญาล่าแค่สัตว์เฉยๆนะครับ ข้อ10นี้ผมค่อนข้างจะไม่แน่ใจกับภาษาอังกฤษในการแปลนะครับดังนั้นในข้อ10เนี่ยถ้าเกิดแปลผิดก็ขออภัยนะครับ ประมาณว่าถ้า Predator เนี่ยนักล่าเนี่ยเจอ Predator อีกตัวนึงที่กำลังล่าเหยื่อที่บาดเจ็บแต่ Predator ตัวนั้นเนี่ยหมดสภาพไปแล้วส่วนเหยื่อก็บาดเจ็บไง ถ้าเกิดเหยื่อเนี่ยยังสามารถสู้ได้อยู่ Predator ตัวนั้นเนี่ยก็สามารถฆ่าได้ โดยรางวัลเนี่ยก็จะเป็นถ้วยรางวัลร่วมกันนะครับอ้างสิทธิ์รางวัลร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ 11 ถึงแม้ Predator จะล่าเป็นกลุ่ม แต่ถ้าเกิดมี Predator กลุ่มอื่นเนี่ย มาแจมด้วย มันไม่สามารถมาแจมได้ถ้าไม่รับอนุญาตนะครับ ดังนั้นสมมติถ้าเกิดมี Predator กลุ่มอื่นเนี่ย มาแทรกวงนะครับ Predator กลุ่มดั้งเดิมเนี่ยสามารถจัดการได้นะครับ 12 เมื่อทำการต่อสู้ตัวต่อตัวกับศัตรู Predator ต้องเปิดเผยตัวตนเท่านั้น ห้ามล่องหนเป็นอันขาดนะครับ ยกเว้นในเวอร์ชันหนัง Alien vs Predator ตอนที่ Predator เซลติกเนี่ยมันจะฆ่าตัวนางเอกนะครับ แต่นิยายเนี่ย ตัวเซลติกมันเผยร่างให้เห็นนะครับ แต่หนังเนี่ยเหมือนผู้กำกับแกลืมมั้งก็เลยอ่ะให้ล่องหนที่ไปนะครับนะว่าเซลติกมันเสียเกียรติมากเลยนะ จะฆ่าศัตรูด้วยใบมีดแต่จริงล่องหนเนี่ยเพราะเราเจอว่าเซลติกเนี่ยมันตั้งใจสู้ตัวตัวนะครับ และ 13 อาวุธสงคราม ถึงแม้ Predator ปกติจะมีอาวุธเจ๋งๆมากมาย Plasma Caster เอยตัวหอกเอย Chrome Stick เอย แต่ก็มีอาวุธสงครามหลายอย่างที่ถูกห้ามนำไปใช้การล่า นอกจากใช้ทำการรบอย่างเช่น Blaster แล้วก็ Electroshock Missile Battery ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างมาก เพราะว่ามีพลังการทำลายล้างสูงเกินไป อันนี้กรณีที่ไม่นับไอ้เครื่องระเบิดตัวเองนะครับ เพราะว่าไอ้เครื่องระเบิดตัวเองเนี่ยมาใช้กรณีตัวเองแพ้ไง และนี่คือกฎ 13 ข้อบัญญัติ 13 ประการของนักล่าที่ต้องปฏิบัติตาม ถ้าละเมิดก็ต้องจบลงด้วยความตายหรือโดนหยามเกียรติ หรือถ้าหนีเนี่ยก็จะกลายเป็น Bad Blood นะครับ ถึงแม้กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของยูจา แต่ ถ้าเกิดมีสิ่งมีชีวิตกลุ่มอื่นเนี่ยมาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย สิ่งมีชีวิตนั้นก็ต้องทำตามกฎของยูจานะครับ แต่ขึ้นอยู่กับยูจากลุ่มนั้นจะยอมรับไหมอย่างตัวมิจิโกะนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบัญญัติ 13 ประการของยูจานะครับ ซึ่งเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ แล้วคิดเห็นยังไงบ้างกับกฎของเหล่ายูจานะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ